ครับ ตัวนี้ทำเองได้ง่ายๆนะครับหินเราคลุกได้เลยครับปกติ จะใช้เป็นดินแดงนะครับแต่ว่าค่อนข้างหายากนิดนึงทางร้านเตรียมไม่ทันครับเราก็เลยจะใช้เป็นทรายผสมปูนแทนครับผมตัวนี้ ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเก่าน้ำมันเบนซินน้ำมันโซล่าทาได้หมดเลยนะครับไม่ให้ ทรายติดจากแบบเวลาแกะก็จะง่ายครับ ประกอบในลักษณะนี้ได้เลยนะครับ บีบตะขอล็อกได้เลยครับ จากนั้นปาดให้เรียบนะครับ เราใช้แน่นพอประมาณนะครับเพราะว่าเราต้องตอก ฝาลงไปอีกทีนะครับแม่พิมพ์ของเราเป็นเหล็กหนาครับสามารถตอกได้เลย เราตอกเราตอกให้พอดีนะครับไม่ต้องลึกมากแล้วก็ดูสังเกตทั้งสองฝั่งด้วยว่าเท่าเท่าหรือไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าไม่งั้นแกะออกมา ปูดก้อนอิฐจะไม่เท่ากันครับนี่ครับ ดึงออกมาก็จะเรียบๆสวยๆในลักษณะนี้เลยครับนี่ จากนั้นเราก็ใช้กระเบื้อง นี่ครับ กระเบื้องหรือแผ่นไม้อัดแผ่นอะไรก็ได้นะครับแผ่นฝ้าไม้ฝาอะไรก็ได้มาลองครับผมเพราะว่าก้อนอิฐจะยังไม่แห้ง เราจะยังจับที่ตัวก้อนอิฐไม่ได้เราจะตากไว้หนึ่งคืนครับ นี่ครับถอดออกได้เลย แบบเราก็เอาไปประกอบไว้เลยครับผมเตรียมทำก้อนต่อไปครับ อ่านี่ครับ ออกมาก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับผมเรียบๆสวยๆเลยนะครับโอเคตัวนี้เราตากไว้หนึ่งคืนครับ ตื่นมาพรุ่งนี้เช้าเราก็เอามือจับที่ก้อนอิฐได้เลยแต่ว่าวันนี้ต้องใช้กระเบื้องรองก่อนครับ ครับ จะเป็นในลักษณะเหมือนกันนะครับอ่า